เฮ้ย เฮ้ยรถล้ม รถล้มคุ้มไป
ไปดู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  เป็นยังบ่ล่ะ ระวังเด้อ
เดี๋ยวก็เห็นเจ้าบ่หนาฟ้าหลังมาทางหินเลย มึงก็อย่าขี่เร็ว
สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนนะฮะ ตอนนี้ผมก็กำลังจะไปบ้านเพื่อนนะครับที่ชัยภูมิ ตอนนี้เหลืออีกประมาณ50 กิโลก็จะถึงบ้านเพื่อนแล้ว อยู่ที่บ้านแท่นมั้ง สายเต็นท์ครับผมวันนี้ก็ออก ล่าเดี่ยว มาคนเดียวเพื่อนรออยู่ที่บ้านอยู่แล้ว เอาเต็นท์มัดไว้กับ ที่พักเท้าหลังนะฮะ แล้วก็เบาะคนซ้อนข้างหลัง ส่วนผมก็จะมีเป้ สะพายเป็นกระเป๋าเสื้อผ้านะครับ แล้วก็ถุงกันน้ำ เอาไว้ใส่พวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์พวกกล้อง ใส่ชาร์จอะไรพวกนี้ power bank อะ ไป เดี๋ยวไปต่อกันเลยดีกว่า เพราะว่าตอนนี้ก็ บ่าย 3กว่าแล้ว นี่ผมขี่ไปจะ400 โลเอง คือผมเติมน้ำมันมาเมื่อเช้า300มันก็เต็มถัง ก็คือตกขีดแล้วมันไม่มีขึ้นสักขีดเลยเมื่อเช้าเติมที่ ลาซานนะที่สมุทรปราการ แล้วก็ผมมาเติมอีกทีตรงแถว ที่ปตท.ด่านขุนทดนะครับ อีก100ก็เป็น400แล้ว น่าจะถึงบ้านเพื่อนอยู่อีก50 กว่าโลเอง เดี๋ยวรีบไปต่อดีกว่า ไม่งั้นเดี๋ยวจะมืดกว่านี้ เดี๋ยวไม่ได้ทำนู่นทำนี่อีก โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันที่ บ้านแท่นเลยแล้วกัน
วางแผนกันที่มาก็จะมีที่
อ๋อ
โอ้ยตายตายตาย
หลุมหลุมหลุม สุดยอด ดูลายดีดิ
เมื่อก่อนน่ะเราหาปลาแถวนี้นะน้ำมันจะ ไหลใสสะอาดแล้วหาปลาหา
ทุ่งนาเขาไม่ทำนากันแล้วเหรอตอนนี้
ทำนี่
หรอ โอ้โห
เนี่ย
กล้องตัวนี้ไม่กันสั่นนะครับกล้องตัวนี้ไม่กันสั่นเพราะฉะนั้นมันจะบอกว่าโครงเคง โอ้
โอ้แห้งหมดเลย
อ้าวแห้งหมดเลยครับอ่างเก็บน้ำ เหลือตรงนู้นนิดนึง
แห้งหมดเลยน้
กะจะมาถ่ายแบบว่า
ำเต็มเลยนะมองเป็นทะเลเลย
ตอนแรกก็จะมากางเต็นท์แถวนี้เนี่ยแต่
กลางนะกลาง
คงไม่มี
อาไปกลาง
ไม่กล้ากางคงไม่งูแน่นอน
ฝนแม่ถ้าฝนตกมา จมเลยเรา
นอนอยู่อะเต็นท์ลอย แล้วมันใหญ่อะเนี่ย
ใหญ่น้ำเป็นทะเลเลยพี่ก็ไม่รู้มันแห้งขนาด แห้งอย่างนี้ก็ไม่มีน้ำเลย
เออ
แต่ว่ามันหน้าฝนก็เลยไม่ลำบากนะ
มีแต่ข้างหลังนิดเดียวเอง
ตัว
แล้วนี่เราจะไปไหนอะ ไปข้างหน้านู่นเหรอ พลาดเลยพลาดเลย
นี่ไง เอาตีลังกาได้นะ
ตรงนี้ยังมีอยู่ เฮ้ยคนเขามาหาปลาเลยนะ ข้างล่างอะ นั่นเห็นปะ
มีปลานะมีปลา
ตอนนี้เป็นประตูน้ำไปไหนใช่ปะ
ใช่
ไหน
อย่างนั้นนะ
เออ <laughs>
เป็นเหมือนกระได ถ้ามันโดด เข้า
ลง วันแหน่ะ ลงไหนก็ได้ น้ำอยู่ในกระเป๋านะ
น้ำ ถ้าไอหินขาวๆนี่ คือเป็นน้ำตลอดอ่ะแต่อันนั้นจะขึ้นหมด
เออ นี่แม่งน้ำดำหมดแล้วดูดิ
แล้วน้ำมันก็จะเป็นแดงๆโอ้เล่นกันแบบสนุกสนานแบบ แล้วก็โดด
แล้วก็โดดแล้วปีนขึ้นตรงไหน
ก็เนี่ยก็ขึ้นแบบนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงขึ้นจากน้ำอ่ะ
นี่ ไม่ว่านี่ก็ไต่ขึ้น
อ๋อ
ไต่ขึ้น
เออว่ะ
เนี่ยมันก็ยังเหมือนเดิม ไม่เปลี่ยน
นี่ถ้าน้ำเยอะกว่านี้น่าจะสวยนะ ลุงแกไปหาปลา
ก่อนเขาจะจอดเรือทิ้งไว้ข้างๆบางทีเขาลืมมัดโซ่ <laughs> เอาเรือเขามา
เอาไปแก
ถ่ายมัน
มาถึงก็จะเย็นละไม่รู้จะไปไหน มาดูตรงนี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยออกเดินทางกันต่อ โอเคเด็กมาไหมวะ นี่วัยรุ่น หว่านแหนี่ว่าเฮ้ยโคตรเจ๋งเลย ติดอะไรกินเนี่ย เด็กกำลังนั่งเรียน ตอนแรกผมคิดว่าจะมาเล่นโทรศัพท์หรือว่า นั่งทำอะไรกันเนี่ย ที่ไหนได้เดินตอนไม่เอาอะไรมาใส่ปลาเรานะ มีคนบอกใช้กล้องนี้ถ่ายตอนไปดีเทลไอ้ดีแคทลอน แล้วบอก กล้องสั่นปวดหัว <laughs> มาคอมเมนต์
บอกว่าก็ตอบเขาไปว่ายังไม่พอซื้อกล้องกันสั่น
บอกแล้วบอกแล้วบอกครั้งหน้าเดี๋ยวจะทำแบบว่าให้มันสั่นน้อยลงจะแบบซื้อ GoPro อะไรมาใช้ ตอนนี้ยังไม่ซื้อรออีกแป๊บนึงก่อน
ลองหัดขับสลิง
ถ้ากดหยุดก็กดตรงเนี้ย
ถ่ายแล้วล่ะนะ
ถ่ายแล้ว
อ่ะ
อ้าววัยรุ่นมาว่ะเหี้ยเฮ้ยเฮ้ยรถล้มเหี้ยรถล้มคุ้มไป
ไปเลย ไปดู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 เข้ามา
ให้น้องเขาก่อน
ขับเป็นได้หรอ
ขับไปนิด
ไปไป
น้องล้มครับผมรถล้ม
อามจะขี่เร็วอามจะขี่เร็ว
แล้วอย่าแว้น
อามระวังมันไปเลยนะปึ๊บเลยนะ
เฮ้ยนี่ผมขี่ครั้งแรกนะเนี่ย เฮ้ยรถเป็นไงบ้างวะเฮ้ยคนเป็นไงบ้างดิ
ไปดูไปดู
เดี๋ยวจอดดูน้องกัน
เป็นยังบ่ล่ะ
เจ็บเปล่า
วางเด้อ
หลอกเลยเนี่ย ขึ้นได้เปล่ารถอะ
เดี๋ยวไม่เป็นอะไรมาก
ช่วยน้องเขาขึ้นเลย
ลด ไหล ระวังเด้อ
เดี๋ยวก็เห็นเจ้าบอกว่าบ่หนาฟ้าหลังมาทางหีเลย มึงแต่อย่าขี่เร็ว ขี่เร็ว เขารู้อะไรขี่เร็ว ปัดปัดปัด คลิปหายเนี่ย เป็นยัง ขอบคุณค่ะ
ระวังระวัง
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม จะทำแผลก่อน
ตอนนี้ThisMyLife ครับ ค่อยๆไปแล้ว <laughs> เอาดีๆดี
นี่แหละชีวิต ThisMyLife ได้อยู่ กิ้งเลยเมื่อกี้เห็นป่ะ ลุกเลย ไอ้โค้งยังไงดีหักศอกเลยป่ะ
ไม่
เฮ้ยเชื่อใจกันหน่อยดิ
ไม่อันตรายเลยเวลาไปจริงๆนั่นแหละ
เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวา
โอเคครับเราเปิดไฟเลี้ยวก่อน ยังไม่น่าติดแล้วล่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาดีๆเอาดีๆ
เกือบลงข้างทางไปแล้ว
เออมันไปเวลาเผลอมันจะไปส่วนใหญ่เวลาเราเผลอเราขับเพลินเราเผลอเนี่ยไปเลย
อันนี้สามล้อ เมื่อกี้น้องสองล้อยังกิ้งเลย เฮ้ยคุ้ม
หน้า เบรกเบรก
เบรกเบรกนี่ เฮ้ยมันยังไม่ไปอยู่เหรอ
ก็บอกแล้วเวลามันไปมันไปเลย
เฮ้ยตกใจหมดเลยเมื่อกี้
เออมันไปจริงๆนะมีคลองเนี่ยเอาไม่อยู่นะ เวลาไปไปปุ๊บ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 เลย
ใช่กลัวมันตะแคงไง
นั่นแหละเวลามันหักไม่คืนนะ
กลัวมันเทกระจาดไง หักไม่คืนด้วยเหรอ โอเคเดี๋ยวพยายามอีกรอบ
แขนนี้ต้องแข็งต้องดึงไว้
ข้างหน้ามีคลองอยู่นะกลุ่มลงได้นะโอเคไหม
อย่าเลยถ้าลงอ่ะเมื่อกี้ยังโชคดีนะเจอไอ้อันนั้นอ่ะ ถ้าเจอเป็นคลองเนี่ยลงไปแล้วนะ ใจเย็นใจเย็นขับช้าๆก็ได้ให้มันชินรถกัน
เออเมื่อกี้ตกใจมากเลยพูดจริงๆไม่ได้แกล้งนะเมื่อกี้จริงๆเลย
เออมันไปอย่างนั้นแหละมันไปแบบงงเลยอะ ทำไมไปแล้วเอาไม่อยู่
ถ้าหักคืนก็บอกกลัวมันเอียงไง ไม่รู้ว่าบิดไปเท่าไหร่แล้วไม่ขึ้นด้วย
ตายหมดละ ดีแค่นี้พอ เสียงนานนะครับ
ช้าดีกว่า อยากให้คุณขับต่อเลยดีกว่าเพราะว่าข้างหน้าทางมันแคบแล้ว
มาครับ
ผมไม่อยากพาลงไม่เอาอ่ะ
ให้ลองประสบการณ์ดู <laughs> บอกแล้วไม่เชื่อ ต้องได้ลอง
คอมันแข็งคอมันแข็ง
อะไรเวลามันไปมันจะไปเลยนะ
เออดิ
ถ้าคนไม่เคยขับอ่ะ เนี่ยหลายครั้งแล้ว ใหม่ๆเนี่ยไปเลยนะปุ๊บ <laughs> เข้ากำแพงวัดเลยนะ
ใครกุมมาเหรอ
ดีไม่ชนดีเบรกอยู่กันนะ
โอเคครับต่อไปเราก็จะกลับบ้านกันแล้ว บ๊ายบาย มองอะไรอะ
มาแล้ว
โทรศัพท์ดังเยอะ เดี๋ยวขอตัวสักครู่นะครับ ฮัลโหลจูนฮัลโหล
โทรหาบ่อย
ครับ
ก็พาไปเอาสาว
อยู่สระเนี่ยมาดูควายสองตัวเนี่ย ก็นี่สระอยู่ข้างบ้านจูนเอ้ยไม่ใช่ข้างบ้านจูนข้างบ้านกลุ่มเนี่ย แต่ไอ้สระเมื่อกี้มันอยู่ไกลขี่รถกลับมาแล้ว คนละอ่างอันนั้นอ่างเก็บน้ำนี่สระ
เป็น หนองเขาเรียกหนอง
ยังเลยจะกลับไปหากินอยู่เนี่ย
ใช่